นี่ความทุกข์ของสตรีมีห้าข้อนะ เดี๋ยววันหลังอาตมาจะมาขยายความนะได้เกริ่นไว้แล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลายความทุกข์โดยเฉพาะของสตรีห้าอย่างเหล่านี้แล ซึ่งสตรี ได้รับต่างจากบุรุษก็คือเป็นสิ่งที่เป็นความทุกข์ของผู้หญิงเป็นความทุกข์ของมาตุคามนี่มีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือสตรีเมื่อเป็นสาวไปสู่สกุลแห่งสามีย่อมพลัดพรากจากญาติทั้งหลายนี้เป็นทุกข์โดยเฉพาะของสตรีข้อแรก ซึ่งสตรีได้รับต่างหากจากบุรุษก็คือมีความแตกต่างจากบุรุษ คือเมื่อแต่งงานก็ต้องแยกย้ายจากบิดามารดานะต้องพลัดพรากบิดามารดา สองก็คือสตรีย่อมมีฤดูประจำเดือน นี้เป็นทุกข์โดยเฉพาะของสตรีข้อที่สองซึ่งสตรีได้รับ ต่างหากจากบุรุษ สามก็คือสตรีย่อมมีครรภ์ก็คือต้องตั้งครรภ์ถึงเก้าเดือนหรือสิบเดือนนี้เป็นทุกข์โดยเฉพาะของสตรีข้อที่สาม ซึ่งสตรีได้รับต่างหากจากบุรุษ สี่สตรีย่อมคลอดบุตรนี้เป็นทุกข์โดยเฉพาะของสตรีข้อที่สี่ซึ่งสตรีได้รับต่างหากจากบุรุษข้อที่ห้าสตรีย่อมทำหน้าที่บำเรอบุรุษนี้เป็นทุกข์โดยเฉพาะของสตรีข้อที่ห้าซึ่งสตรีได้รับต่างหากจากบุรุษ ความทุกข์โดยเฉพาะของสตรีที่มีมาในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าตรัสในสังยุตตนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่สิบแปด หน้าที่สี่ร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ดเนี่ย